สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ เรามาดู วัตถุดิบ อีกหนึ่งชนิด สำหรับครัวแล้วกันนะคะ ที่เนี่ย ขาดครัวไม่ได้เลยนะ หอมแดงหอมแดงหอมแดงนะทุกคนหอมแดง รู้ไหมว่าหอมแดงเนี่ย มีสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์มากมายเลยนะคะ50 ข้อเลยนะทุกคนนะคะแก้อะไรได้บ้างแล้วเนี่ยนะคะ หอมแดงสรรพคุณและประโยชน์ของหอมแดง50 ข้อนะคะ เราจะไปถึงไหมล่ะ ก็เอาไปผสมโน่นนั่นนี่ได้นะคะไปตำน้ำพริกบ้างแหละนะคะเอาไปใส่ ต้มยำทำแกงนะคะทำของหวานก็ได้นะทุกคนนะคะทำไส้ ขนมเทียนนะคะไส้เค็มเนี่ยเราก็ต้องใช้หอมแดงนะหอมแดงเจียวนะคะเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นที่นิยมกันพอสมควรนะคะสรรพคุณของหอมแดงค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นหอมแดงก็ช่วยให้เจริญอาหารร่างกายสู้ผอม กับการใช้นะคะ หรือว่านะช่วยเสริมสร้างความจำนะคะบำรุงโลหิตหัวใจธาตุไฟอนุมูลอิสระไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะ ความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง ลดระดับคอเลสเตอรอลช่วยกำจัดไขมันเร็วนี่เหมือนแยกกับกระเทียมเลยนะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะกระตุ้นไขมันดีนะคะรวมไปถึงช่วยลดไขมันในเลือดนะคะระดับน้ำตาลในเลือดยับยั้งเส้นเลือด อุดตันนะเป็นหวัดคัดจมูกก็แก้ได้นะคะด้วยพิษหรือว่าด้วยสารนี่ค่ะที่หอมแดงไปเห็นได้ยินไหมเห็นไหมเวลาปอกนะคะค่อนข้างที่จะแสบจมูกนะกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะคะแก้หวัดช่วยไข้สันนิบาตนะคะ แล้วก็ขับเสมหะนะคะละลายเสมหะนะโรคในช่องปากหยอดหูแก้อาการปวดหูได้ด้วยนะคะแก้อากำเดานะคะแก้อาเจียนนะคะ บวมน้ำท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อประโยชน์เป็นยาถ่ายย่อยอาหารลำไส้นะคะปัสสาวะ ลมพรรดึกนะคะขับพยาธิเนี่ย การติดเชื้ออาการอักเสบนะคะรักษาแผลนะนู่นนั่นนี่ต่างๆฟกช้ำด้วยนะคะ สรรพคุณช่วยบรรเทาอาการคันค่ะแก้ โอ้นะเยอะแยะมากมายนะคะแก้แมลงแก้แมงมุมกัดได้ด้วยนะคะ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะแก้อาการเมาค้างจากเหล้านะแก้อาการสะอึกได้ด้วยนะคะรักษาสิวรักษาฝ้านะคะ แก้ผมร่วงบำรุงเส้นผมค่ะนิยมนำหอมแดงมาประกอบใส่กับเครื่องแกงนะคะน้ำพริกต่างๆค่ะซุปหางวัวผสมใส่ไข่เจียวนะคะ ซอยเล็กๆแล้วก็นี่ค่ะเจียวไข่นี่เราก็ซื้อมาใส่นะรู้ไหมแค่นี้เท่าไหร่20 บาทนะคะทุกคน นี่นะ มันใช้ไม่เยอะไงนะคะเราก็ไม่ค่อยใช้จะมาซอยจะมาหั่นนะคะ แล้วก็ ผสมกับไข่เจียวค่ะข้าวเหนียวห่อนๆจำมานี่โอ้ยบ่อยากบอกดอกนะคะที่สุดค่ะ ที่สุดนะในบ้านเราก็นิยมนำหอมแดงมาใช้ประกอบอาหารนะคะเครื่องแกงน้ำพริกต่างๆซุปหางวัวผสมไข่เจียวนะคะเป็นส่วนประกอบของ หลากหลายนะคะฝานเป็นแว่นๆนะคะรับประทานร่วมกับแหนมสดก็ได้แหนมเนืองก็ได้ปลาเค็มนะคะและยังเป็นส่วนประกอบของขนมหวานนะคะไข่ลูกเขยนะคะหม้อแกงนะแกงถั่วเนี่ยข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งอะไรประมาณนี้นะคะเป็นต้นนะ มีส่วนช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ ส่วนคุณค่าทางโภชนาการของหอมแดงนะคะ ดิบต่อ 10 กรัมก็พลังงาน 70% คาร์โบไฮเดรตนะเส้นใยมีวิตามินเยอะแยะ ฟอสฟอรัสสังกะสีก็มีนะคะ หอมแดงมีสารเคมีและสารอาหารมากมายนะคะ แล้วก็ยังมี ช่วยนะคะช่วย สารเยอะแยะมากมายนะคะเรานี่ค่ะ มีคุณสมบัติในการซอยยับยั้งแบคทีเรียลดไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ ในหัวหอมนะคะในหัวหอมยังมีน้ำมันหอมระเหยซึ่งประกอบด้วย สารกำมะถันแร่ธาตุนะคะ ธาตุเหล็กแคลเซียมฟอสฟอรัสนะคะงานวิจัยหอมแดงพบว่าหอมแดงมี บทบาทเกี่ยวกับเนี่ยการช่วยเผาผลาญอาหารในร่างกายนะคะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็การช่วยรับประทานหอมแดงเป็นประจำก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจชนิดเส้นเลือดนะคะที่มาอุดตันหัวใจด้วยนะการรับประทานหอมแดงจำนวนมากเป็นประจำอาจทำให้ผมหงอกนะมีกลิ่นตัว ตาพร่ามัวนะคะฟันเสียอาจทำให้มีอาการหลงลืมง่ายและประสาทเสียได้และน้ำหอมแดงมีสารกำมะถันซึ่งทำให้แสบตาแสบจมูกและผิวหนังมีอาการระคายเคืองปวดแสบปวดร้อนได้จึงไม่ควรเข้าใกล้บริเวณนี้ จึงไม่ควรนะคะเข้าใกล้บริเวณที่นะคะบอบบางนะอะไรที่บอบบางนะคะสารเขาค่อนข้างแรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ควรที่จะเข้าใกล้นะกับเรื่องราวของ หอมแดงนะคะทุกคนหอมแดงนะผักสวนครัวนี่แหละนะคะประโยชน์ดีๆสรรพคุณเด่นๆนะคะกับการที่นะคะเรามีวัตถุดิบนะคะเช่นหอมแดงนะคะอยู่ในครัวเรือนนี่แหละนะคะ หอมแดงมีหลายชนิดนะ หอมบัวหอมแดงนะคะหอมแขก หอมหัวใหญ่ อันนี้หอมแดงบ้านเรานะคะ ปลูกมากก็โน่นนะคะ หอมแดงหอมแขกต่างกันไม่ต่างค่ะ ต่างค่ะ ต่างกันไม่ต่างค่ะ นี่ก็ปลูกที่ศรีสะเกษนะคะ กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ ประโยชน์ของหอมแดงสมุนไพรใกล้ตัว เสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ปลูกหอมแดงขายรายได้ก็เนี่ยเป็นล้านเลยทีเดียวนะคะ ก็ส่วนบ้านเรานะคะ หรือว่าครัวเรือนไหนเนี่ยก็ชอบปลูกหอมแดงนะคะ เอาไว้กินในช่วงหน้าแล้งประมาณนั้นแหละนะคะ สาระดีๆนะคะนำมาฝากทุกท่านกับ LifeStyleBy ตุ๊กขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ